สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่านิโคลาสเตอร์เจียนมุขมนตรีแห่งสกอตแลนด์ได้เสนอให้มีการจัดการลงคะแนนเสียงประชามติขอแยกตัวเป็นอิสระจากสหราชอาณาจักรเป็นครั้งที่สองในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยจะถามคำถามเดิมกับการลงประชามติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าสกอตแลนด์ควรเป็นประเทศเอกราชหรือไม่ โดยทางด้านนางสาวนิโคลาสเตอร์เจียน บอกว่าเธอได้เขียนจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันผู้นำของสหราชอาณาจักรเพื่อขอความยินยอมอย่างเป็นทางการให้จัดการลงประชามติดังกล่าวแล้วและเธอจะผลักดันแผนการนี้ต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้รับการยินยอมจากรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรก็ตาม อย่างไรก็ตามเธอย้ำว่าการลงประชามติใดๆไม่อาจมีข้อโต้แย้งทางกฎหมายและกฎรัฐธรรมนูญ โดยจะมีการขอศาลสูงสุดในการตัดสินว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหาทางกฎหมายหรือไม่หากจัดลงประชามติโดยไม่ได้รับการยินยอมจากรัฐบาลสหราชอาณาจักร ในขณะที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรก็ระบุนะว่าพวกเขาจะตรวจสอบข้อเสนอของมุขมนตรีแห่งสกอตแลนด์แต่ย้ำว่าจุดยืนของพวกเขาที่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาสำหรับจัดประชามติอีกครั้งยังไม่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้ทางด้านนางสาวนิโคลาสเตอร์เจียนก็เปิดเผยนะครับว่าหัวหน้าเจ้าหน้าที่กฎหมายของสกอตแลนด์ได้ยื่นเรื่องให้ศาลสูงสุดตัดสินแล้วซึ่งหากศาลตัดสินใจว่ารัฐบาลสกอตแลนด์ไม่มีอำนาจจัดประชามติโดยที่รัฐบาลกลางสหราชอาณาจักรนั้นไม่ยินยอมการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปก็จะกลายเป็นการลงประชามติโดยพฤตินัยซึ่งพรรค เอส เอ็น พี ของเธอจะมุ่งหาเสียงในประเด็นการลงประชามติเพียงอย่างเดียวแต่หากว่าศาลนั้นตัดสินเข้าข้างทางรัฐบาลสกอตแลนด์เธอจะดำเนินการให้รัฐบาลสกอตแลนด์ผ่านกฎหมายประชามติอย่างรวดเร็วนะครับพูดกันถึงเรื่องของการลงประชามติของสกอตแลนด์นั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด สกอตแลนด์นั้นเนี่ยได้มีการลงประชามติไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะยังอยู่กับสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษต่อไปนะครับแต่ว่า ตอนนั้นเนี่ยเสียงมันก้ำกึ่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับทางด้านนิโคลัสเตอร์เจียนนายกรัฐมนตรีของสกอตแลนด์เนี่ยก็บอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้กับสถานการณ์ในอดีตนั้นมันแตกต่างกันซึ่งสหราชอาณาจักรนั้นได้ถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ดังนั้นเนี่ยการลงประชามติจะทำให้สกอตแลนด์ทราบได้ว่าควรจะเลือกเส้นทางเดินใดหลังจากนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐสภาสกอตแลนด์นั้นก็มีมติด้วยคะแนนเสียง หกสิบเก้าต่อห้าสิบเก้า นะครับเห็นชอบให้รัฐบาลยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลอังกฤษในการที่จะทำประชามติรอบที่สองก็รอดูนะครับว่าทางด้านบอริสจอนสันนั้นจะว่าอย่างไรจะอนุญาตให้ทางด้านสกอตแลนด์นั้นเนี่ยทำประชามติอีกรอบหรือไม่ แต่หลายฝ่ายนั้นคาดการณ์นะครับว่าการทำประชามติรอบนี้ อังกฤษนั้นอาจจะเสียสกอตแลนด์มีความเป็นไปได้สูงอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเวลานี้ชาวสกอตแลนด์นั้นก็มองว่าอาจจะไม่ต้องพึ่งพาสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษอีกต่อไปเพราะพวกเขาพร้อมที่จะประกาศเป็นเอกราชปกครองตัวเองน่าจะมีความสุขมากกว่ากับการอยู่กับทางด้านสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษแบบในปัจจุบันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ